ายเข้าไปลึกมากๆนะคะ ก็ทำให้เจ็บแล้วก็จุกแล้วก็ปวดท้องน้อยได้ เช่นท่าด็อกกี้หรือท่าที่ฝ่ายชายเข้าช่องคลอดทางด้านหลังของผู้หญิง ส่วนหัวของน้องชายอาจจะไปกระแทกโดนบริเวณปากมดลูกของผู้หญิง ปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์เกิดจากอะไร อาการปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์เกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะคะ เช่น ลักษณะโครงสร้างรูปร่างของผู้หญิงคนนั้น ระยะเวลาหลังมีเพศสัมพันธ์ ความถี่ในการมีเพศสัมพันธ์ ลักษณะท่าทางในการร่วมเพศ และประวัติสุขภาพของผู้หญิงคนนั้นด้วย สาเหตุที่พบได้บ่อยนะคะ ที่ทำให้มีอาการปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์ก็เช่น หนึ่ง มีการหดตัวของมดลูก โดยเฉพาะหลังมีเพศสัมพันธ์แล้วผู้หญิงมีอาการถึงจุดสุดยอดเนี่ย ก็จะทำให้มดลูกหดรัดตัวรุนแรง ก็ทำให้มีอาการปวดท้องหน่วงๆได้ ซึ่งถ้าหากว่าเกิดจากสาเหตุนี้นะคะ อาการมักจะเป็นอยู่ไม่นานค่ะ แล้วก็สามารถหายเองได้ สองนะคะ สาเหตุอาจจะมาจากแรงกระแทก หรือว่าท่าทางในการมีเพศสัมพันธ์ เช่นถ้าหากว่ามีการสอดที่ลึก แล้วก็มีแรงกระแทกที่รุนแรงเกินไป ก็อาจจะทำให้น้องชายเนี่ยไปกระแทกกับปากมดลูกหรือว่าอวัยวะภายในอุ้งเชิงกราน แล้วก็ทำให้มีอาการปวดท้องหน่วงๆได้ หรือสามนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่ผู้หญิงเนี่ยใกล้จะมีประจำเดือน ช่วงนี้เนี่ยผู้หญิงจะมีฮอร์โมนในร่างกายเปลี่ยนแปลง แล้วก็ส่งผลทำให้มดลูกมีการบีบรัดตัวรุนแรงได้ จึงอาจจะทำให้มีอาการปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์ในช่วงที่ใกล้มีประจำเดือนได้ ซึ่งสาเหตุต่างๆที่เล่ามานี้นะคะ เป็นสาเหตุที่ไม่อันตรายค่ะ แล้วก็เป็นอยู่ไม่นาน แล้วก็สามารถหายเองได้ แต่มันก็จะมีนะคะ สาเหตุที่ควรระวังถ้าหากว่ามีอาการปวดท้องหลังมีเพศสัมพันธ์ก็ได้แก่หนึ่งค่ะ ถ้ามีการติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานนะคะ หลังมีเพศสัมพันธ์ก็ทำให้มีอาการปวดท้องน้อยได้ ลักษณะของอาการปวดท้องถ้าหากว่ามีการติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานนะคะ ก็จะมีอาการปวดท้องช่วงล่าง ปวดหน่วงๆ มีอาการเจ็บเวลามีเพศสัมพันธ์ หรือมีตกขาวผิดปกติซึ่งโรคที่เป็นสาเหตุที่ทำให้มีอาการปวดท้องหน่วงๆได้ก็เช่น หนองในแท้ หนองในเทียมค่ะ สองค่ะ ถ้าผู้ที่เป็นโรคถุงน้ำรังไข่หรือโอเวเรียนซีสต์ก็จะมีอาการปวดท้องหน่วงๆด้านใดด้านหนึ่งได้ โดยเฉพาะหลังมีเพศสัมพันธ์ และถ้าหากว่าถุงน้ำมันแตกนะคะ ก็จะมีอาการปวดท้องที่รุนแรงค่ะ หรือสามนะคะ มีภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ endometriosis ถ้ามีเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะคะ จะมีอาการเจ็บลึกระหว่างมีเพศสัมพันธ์หรือมีอาการปวดท้องเรื้อรัง และอาการปวดนี้ก็มักจะรุนแรงขึ้นในช่วงก่อนหรือระหว่างมีประจำเดือน ช่วงที่เรามีประจำเดือนเนี่ย เยื่อบุโพรงมดลูกต่างๆเหล่านี้ มันก็จะมีอาการบีบรัดเหมือนที่มดลูกของเราบีบรัดตัวเพื่อขับเอาเลือดประจำเดือนออกมาค่ะ เมื่อพูดถึงอาการปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ย คำถามหนึ่งที่ตามมานะคะ ก็คือขนาดของอวัยวะเพศชายเนี่ยมีส่วนทำให้เราปวดท้องหลังมีเพศสัมพันธ์ไหม คำตอบก็คือใช่ค่ะ ขนาดของอวัยวะเพศชายนะคะ มีส่วนทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีอาการปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์ได้ โดยเฉพาะในกรณีที่น้องชายของเขานะคะ มีขนาดใหญ่มาก ยิ่งยาวก็ยิ่งทำให้ผู้หญิงมีอาการปวดท้องหลังมีเพศสัมพันธ์ได้
Okay. Yeah.
เพราะถ้าหากว่าฝ่ายชายนะคะ มีน้องชายที่ทั้งใหญ่และยิ่งโดยเฉพาะถ้าหากว่ายาวมากๆ เวลาสอดใส่เข้าไปเนี่ย ส่วนหัวของน้องชายอาจจะไปกระแทกโดนบริเวณปากมดลูกของผู้หญิง ก็จะทำให้มีอาการเจ็บลึก หรือมีอาการปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์ บางคนอาจจะรู้สึกจุกในท้องหรือปวดท้องน้อย และถ้าหากว่า ขณะมีเพศสัมพันธ์นะคะ ฝ่ายชายเนี่ยกระแทกที่รุนแรงบวกกับมีน้องชายที่ขนาดทั้งใหญ่ทั้งยาว ก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงในการบาดเจ็บภายในช่องคลอด หรือเนื้อเยื่อบริเวณรอบอุ้งเชิงกรานค่ะ และนอกจากขนาดของฝ่ายชายที่ใหญ่ยาวแล้วนะคะ ที่มีผลทำให้มีอาการปวดท้องหลังมีเพศสัมพันธ์ได้เนี่ย ก็ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ เช่นสารหล่อลื่นไม่เพียงพอ ก็จะทำให้เกิดการเสียดสีมากกว่าปกติ ก็จะทำให้มีอาการเจ็บหรือว่าอักเสบบริเวณช่องคลอดหลังมีเพศสัมพันธ์ได้ หรือท่าทางที่ใช้ในการมีเพศสัมพันธ์อันนี้ก็มีส่วนค่ะ ท่าทางที่สอดใส่แล้วทำให้น้องชายเข้าไปลึกมากๆนะคะ ก็ทำให้เจ็บแล้วก็จุกแล้วก็ปวดท้องน้อยได้ เช่นท่าด็อกกี้ หรือท่าที่ฝ่ายชายเข้าช่องคลอดทางด้านหลังของผู้หญิง
Okay. Yeah.
อีกสาเหตุหนึ่งก็คือถ้าฝ่ายหญิงนะคะ มีอาการช่องคลอดแห้ง หรือมีอาการเกร็งขณะมีเพศสัมพันธ์ ก็จะทำให้ฝ่ายหญิงมีอาการเจ็บจุกได้ง่ายมากขึ้น และอีกคำถามหนึ่งนะคะ ที่เกี่ยวข้องกันหลายๆคนก็อาจสงสัยก็คือ ถ้าหากว่ามีเพศสัมพันธ์กับผู้ชายตัวใหญ่ มีส่วนทำให้ปวดท้องไหม คำตอบก็คือมีส่วนค่ะ ถ้าหากว่าคู่นอนของคุณนะคะ ฝ่ายชายเนี่ยเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่ เช่นเขาเนี่ยตัวสูง เป็นคนที่ตัวหนัก มีกล้ามเยอะ หรือเขามีรูปร่างที่ใหญ่กว่าผู้ชายค่าเฉลี่ยทั่วไป ก็มีผลนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยมีอาการปวดท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์ได้ นั่นมันเป็นเพราะว่าหนึ่งนะคะ ถ้าเขายิ่งตัวใหญ่ตัวสูงกล้ามเยอะ น้ำหนักเยอะเนี่ย เวลามีเพศสัมพันธ์กัน เขาก็จะมีแรงกดทับที่มากกว่าปกติ ถ้าผู้ชายคนนั้นตัวใหญ่มีน้ำหนักมาก แล้วก็อยู่ด้านบนขณะมีเพศสัมพันธ์ เช่นท่ามิชชันนารีนะคะ ที่ผู้ชายค่อมอยู่ด้านบนเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดแรงกดบริเวณอุ้งเชิงกรานแล้วก็หน้าท้องมากกว่าปกติ ก็จะทำให้รู้สึกหน่วงแล้วก็อึดอัดช่องท้องในขณะมีเพศสัมพันธ์ได้ สองค่ะ ถ้าฝ่ายชายเนี่ยตัวใหญ่ตัวสูงตัวหนักกล้ามเยอะนะคะ แรงกระแทกของเขาในขณะมีเพศสัมพันธ์ในขณะสอดใส่เนี่ยมันก็จะมากกว่าผู้ชายที่ตัวเล็ก และยิ่งถ้าหากว่าผู้ชายนะคะ ตัวใหญ่ตัวสูงแล้วอวัยวะเพศเนี่ยใหญ่ด้วยเนี่ยความลึกของการสอดใส่ก็จะเพิ่มขึ้น แรงกระแทกก็จะเข้าไปถึงปากมดลูกหรือรังไข่ได้ ก็ทำให้มีอาการปวดหน่วงท้องหลังมีเพศสัมพันธ์ และนอกจากขนาดของลำตัวของผู้ชายแล้วนะคะมันก็ยังมีปัจจัยอื่นจากฝ่ายหญิงด้วยนะคะเช่นถ้าไม่ได้มีเพศสัมพันธ์มานานๆร่างกายก็อาจจะยังไม่ชินกับการมีเพศสัมพันธ์กับการสอดใส่ก็ทำให้เจ็บให้ปวดท้องได้หรือถ้าหากว่าฝ่ายหญิงเนี่ยมีโรคเกี่ยวกับมดลูกหรือว่ารังไข่แฝงอยู่เช่นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือถุงน้ำรังไข่โอเวเรียนซีสนะคะอย่างที่พูดไป ก็จะมีอาการปวดท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์ได้และอีกปัญหาหนึ่งก็คือช่องคลอดแห้งฝืดขาดน้ำหล่อลื่น ไม่พร้อมต่อการมีเพศสัมพันธ์ถ้าสอดใส่เข้าไปบวกกับผู้ชายตัวใหญ่ด้วยน้องชายใหญ่ยาวด้วยก็จะยิ่งเพิ่มความเจ็บปวดให้ฝ่ายหญิง และมีอีกหนึ่งคำถามทิ้งท้ายนะคะซึ่งอาจจะไม่เกี่ยวกับอาการเจ็บท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะแต่คิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยเหมือนกันนั่นก็คือผู้ชายตัวใหญ่น้องชายจะใหญ่ด้วยหรือเปล่า
Okay. Yeah.
คำตอบก็คือไม่เสมอไปค่ะ ถึงแม้ว่าผู้ชายที่ตัวใหญ่เช่นมีความสูงกล้ามโตร่างกายดูกำยำอาจจะทำให้หลายๆคนนะคะคาดเดาว่าเขาจะต้องมีอวัยวะเพศชายที่ทั้งใหญ่ทั้งยาวแน่ๆเลยตามลักษณะรูปร่างที่เห็นภายนอกแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยขนาดของอวัยวะเพศชายไม่ได้ขึ้นกับขนาดของลำตัวโดยตรงเพราะมันขึ้นกับพันธุกรรมแล้วก็ลักษณะเฉพาะส่วนบุคคลมากกว่าสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับขนาดอวัยวะเพศนะคะก็คือความสูงน้ำหนักกล้ามเนื้อขนาดเท้าขนาดมืออันนี้ไม่ได้บอกนะคะถึงเขาจะมีกล้ามเนื้อเยอะมือใหญ่เท้าใหญ่ผู้ชายที่ตัวสูงแต่ก็ไม่ได้ยืนยันนะคะว่าเขาจะมีน้องชายที่ใหญ่ยาวค่ะ แต่สิ่งที่อาจมีผลกับขนาดของน้องชายนะคะก็เช่นพันธุกรรมระดับฮอร์โมนเพศชายและปัจจัยทางด้านสุขภาพค่ะเช่นถ้าหากว่าเขาป่วยเป็นโรคบางชนิดโดยเฉพาะถ้าหากว่าป่วยตั้งแต่ยังเด็กแล้วก็เข้ามาถึงวัยเจริญพันธุ์เนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อพัฒนาการทางเพศได้สรุปง่ายๆสำหรับคำถามนี้ก็คือผู้ชายตัวใหญ่ขนาดของอวัยวะเพศชายอาจจะใหญ่หรือไม่ใหญ่ก็ได้และผู้ชายตัวเล็กก็อาจจะมีอวัยวะเพศชายที่ใหญ่ได้เช่นกัน
Okay. Yeah.
และลักษณะปวดท้องหน่วงๆหลังมีเพศสัมพันธ์ที่เราพูดถึงนะคะลักษณะอาการก็จะประมาณดังต่อไปนี้ค่ะก็คือจะมีอาการรู้สึกหน่วงๆบริเวณท้องน้อยก็คือบริเวณเหนือหัวเน่ามันจะคล้ายๆกับอาการปวดประจำเดือนเบาๆรู้สึกหนักๆหรือว่าแน่นๆบริเวณภายในอุ้งเชิงกรานก็อาจจะมีอาการปวดลึกภายในช่องท้องโดยเฉพาะถ้าหากว่ามีแรงกระแทกหรือว่ามีการสอดใส่ลึกบางคนนะคะอธิบายว่าเหมือนปากมดลูกโดนอะไรมาชนหรืออาจจะมีอาการปวดแป๊บๆหรือว่าเจ็บแสบบริเวณภายในช่องคลอดโดยเฉพาะถ้าหากว่าภายในช่องคลอดมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยหรือว่ามีภาวะช่องคลอดแห้งขาดความชุ่มชื้นอาการปวดหน่วงท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยอาจจะมาช้าหรือว่ามาเร็วหลังมีเพศสัมพันธ์ก็ได้บางคนอาจจะรู้สึกเจ็บทันทีหลังที่ทำเสร็จหรือบางคนอาจจะเริ่มปวดหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์เสร็จไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วก็เป็นไปได้แล้วก็อาจจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยได้นะคะเช่นมีอาการปัสสาวะแสบขัดมีตกขาวมากขึ้นหรือตกขาวมีกลิ่น มีอาการเจ็บตอนขยับตัวหรือว่าตอนลุกนั่ง และอาจจะมีอาการปวดมากขึ้นเมื่อกดบริเวณท้องน้อย โดยทั่วไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่าไม่ได้เกิดจากสาเหตุที่รุนแรง ไม่ได้มีการติดเชื้อ หรือไม่ได้มีความผิดปกติอะไรภายในที่รุนแรงนะคะ อาการปวดท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ย ก็จะเป็นอยู่ไม่นานไม่กี่ชั่วโมง แล้วก็สามารถหายเองได้ แต่ถ้าหากว่าอาการมันค้างอยู่นาน ค้างเป็นวันนะคะ ผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันแล้วอาการก็ยังไม่ดีขึ้นเนี่ย อันเนี้ยน่าสงสัยแล้วว่าไม่ใช่ปวดท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์แบบธรรมดาปกติ แต่มันน่าจะมีสาเหตุอื่นๆแฝงอยู่ด้วย เช่น โรคเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่ โรคถุงน้ำรังไข่ หรือมีการติดเชื้อบริเวณอุ้งเชิงกราน โดยเฉพาะโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และมีภาวะอุ้งเชิงกรานอักเสบ อย่างที่บอกนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยอาการปวดหน่วงท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นอยู่ไม่นานนะคะ แล้วก็สามารถหายเองได้ แต่ถ้าหากว่ามีอาการดังต่อไปนี้นะคะ ควรไปพบแพทย์ค่ะ หนึ่งนะคะ มีอาการปวดมากนะคะ แล้วก็ไม่หายนะคะ ไม่สามารถหายเองได้ ผ่านไป หนึ่งถึงสอง วันแล้วก็ยังไม่หายปวด หรือปวดท้องน้อยแล้วก็มีอาการอื่นๆร่วมด้วย เช่น มีไข้ มีตกขาวผิดปกติ หรือมีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์ด้วย หรือมีอาการปวดจุกท้องแบบนี้ทุกครั้งหลังมีเพศสัมพันธ์ อันนี้นะคะก็ไม่ควรทิ้งไว้ เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์ไม่ควรจะทำให้เราปวดจุกท้องน้อยบ่อยๆแบบนี้นะคะ หรือถ้ามีอาการปวดท้องน้อยแล้วมีไข้ร่วมด้วย มีปัสสาวะแสบขัดปวดขณะปัสสาวะ หรือมีอาการปวดร้าวไปข้างหลังร่วมด้วย และถ้าหากว่าคุณเคยมีประวัติทางโรคทางนรีเวช หรือมีภาวะมีบุตรยาก แล้วมีอาการปวดจุกท้องน้อยหลังมีเพศสัมพันธ์ ก็ควรจะไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจหาสาเหตุอย่างละเอียดค่ะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย